บัดนี้ เรามาปฏิบัติสมาธิในท่านั่ง ขอให้ทุกท่านกำหนดสติรู้จิตของตนเอง ความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่ตรงนั้น ให้กำหนดสติรู้ที่ตรงนั้น เราได้ปฏิบัติตน เราได้ปฏิญญาณตนถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก พระพุทธเจ้าตามความรู้สึกโดยทั่วไป หมายถึงองค์ชายสิทธัตถะ ที่เสด็จออกบรรพชาทรงบำเพ็ญ สมาธิภาวนาได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมื่อว่าโดยรูปธรรม ก็ได้แก่สกลกายของพระพุทธองค์ ว่าโดยคุณธรรม คือความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี ที่มีอยู่ในจิตของเรา ซึ่งทุกๆคนก็มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี แม้แต่วันนี้เรามาประชุมนั่งสมาธิกัน ก็อาศัยพุทธธรรมคือความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจ ดังนั้นท่านผู้ใดมีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่ในใจตลอดเวลา ผู้นั้นได้ชื่อว่ามีคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะ บางครั้งเราภาวนาพุทโธพุทโธ คำว่าพุทโธเป็นคำพูดเป็นภาษา แต่เมื่อคุณธรรมที่เกิดขึ้นกับจิต ก็หมายถึงความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีนั่นเอง อันนั้นคือคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะ อันนี้คนเรามีกันอยู่ทุกคนตั้งแต่เกิดมา แต่ว่าจิตพุทธะลำพังแต่ความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี ยังมั่นคงไม่เพียงพอ เราจึงมา ตั้งใจที่จะปฏิบัติสมาธิภาวนา ให้จิตของเราเปลี่ยนสภาพจากความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี เป็นหยุดนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน เมื่อทำได้เช่นนั้น พระพุทธเจ้าได้ปรากฏขึ้นในจิตของเราอย่างเด่นชัด เพราะงั้นเราจะค้นหาพระพุทธเจ้าต้องค้นในจิตของเราเอง เมื่อเรามาอาศัยหลักและวิธีการปฏิบัติสมาธิภาวนา เมื่อจิตสงบนิ่งลงสว่างรู้ตื่นเบิกบาน บางทีมีปีติมีความสุขกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ ความรู้สึก รู้ตื่นเบิกบานเป็นคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะ เมื่อเราเกิดกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบแล้วก็เกิดมีปีติ บางครั้งขนหัวลุกชูชัน บางครั้งก็รู้สึกซาบซ่านไปทั่วร่างกาย บางทีก็ทำให้รู้สึกตัวสั่นตัวโยกตัวโคลง ถ้าผู้มีสติแรง อาจจะล้มนอนลงไปอย่างสบายก็ได้ อันนั้นเป็นอิทธิพลของพุทธะ ที่บังเกิดขึ้นในจิตแล้วแสดงออกมาทางกาย เพราะปีติและความสุขเกิดที่กาย ถ้าไม่มีกายเราก็ไม่รู้สึกว่าเรามีสุขมีทุกข์ อันนี้คือพระพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อเราปฏิบัติได้อย่างนี้ เริ่มต้นแต่มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีจิตจุดนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน เป็นคุณธรรมที่ทำให้จิตเป็นพุทธะ เมื่อท่านผู้ใดสามารถทรงไว้ซึ่งคุณธรรมอันนี้ แม้ชั่วขณะจิตหนึ่งหรือนานๆก็ตาม ก็ได้ชื่อว่าทรงไว้ซึ่งพระธรรม คือทรงไว้ซึ่งพระธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะนั่นเอง ทีนี้ตามธรรมชาติของผู้ที่มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี จิตนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน ท่านผู้นั้นจะต้องมีเจตนา ตั้งมั่น ว่าเราจะละความชั่วประพฤติความดีทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดอยู่เสมอ อันนี้เป็นกิริยาที่มีคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพระสงฆ์ เกิดขึ้นในจิตของเรา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีคือคุณธรรม ทีนี้เมื่อเราได้บรรลุถึงจุดที่เรียกว่าทำจิตให้เป็นพุทธะ เมื่อเราจะปฏิวัติจิตของเราให้เป็นไปตามทำนองคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจึงมาสมาทานศีลห้าข้อ การปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่ความเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ อย่างต่ำคือศีลห้า ผู้ที่ปฏิบัติอยู่ในระดับความเป็นคฤหัสถ์ ตั้งใจปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของศีลห้าข้อสะดวกสบายดีกว่านักบวช เพราะว่าภาระกังวลที่จะต้องสังวรระวังมันน้อยกว่ากัน เพียงแต่เรายึดหลักว่า พระพุทธเจ้าฆ่าไม่เป็นเราไม่ฆ่า พระพุทธเจ้าลักขโมยไม่เป็นเราไม่ลักขโมย พระพุทธเจ้าฉ้อโกงไม่เป็นเราไม่ฉ้อไม่โกง พระพุทธเจ้าไม่ละเมิดสิทธิประเวณีของใครต่อใคร เราก็ ไม่ละเมิด ประเวณีของท่านผู้อื่น พระพุทธเจ้า ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้แตกสามัคคี ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล และไม่โกหก เราก็ปฏิบัติตามอย่างของท่าน พระพุทธเจ้าไม่ดื่มน้ำดองของเมา หรือวัตถุที่เป็นที่ตั้งแห่งความเมา หรือความเมามัวเมาอันเป็นทางแห่งความประมาท เมื่อพระพุทธเจ้าไม่ทำเช่นนั้นเราก็ไม่ทำ เรายึดหลักศีลห้าเป็นหลักปฏิบัติ เพื่อกำจัดสิ่งที่เราจะพึงทำตามอำนาจของกิเลส ในขั้นต้นเราจะต้องอาศัยความอดทนและสัจจะความจริงใจ เมื่อเราอาศัยความอดทนสัจจะความจริงใจ อดทนต่อสิ่งที่จะเป็นเหตุให้เราละเมิดล่วงเกินศีลห้าข้อใดข้อหนึ่ง ตั้งใจให้แน่วแน่ว่าเราจะ ละเว้นโทษตามกฎเกณฑ์ของศีลห้าด้วยความจริงใจ เราอาศัยหลักสองประการนี้ แล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติไปจนกระทั่ง เรารู้สึกคล่องตัวชำนิชำนาญต่อการงดเว้น เมื่อเรามีการงดเว้นไม่ทำอะไรตาม คำบงการอำนาจบงการของกิเลสโลภโกรธหลง ก็ได้ชื่อว่าตัดกรรมตัดเวรตัดผลเพิ่มของบาป แม้โลภโกรธหลงจะมีอยู่ในใจของเรา เราก็พยายามใช้ให้มันเกิดประโยชน์โดยความเป็นธรรม คือเอาศีลห้ามาเป็นขอบเขต เป็นเส้นขนานของการใช้กิเลสให้ถูกต้อง เมื่อเราใช้กิเลสทำประโยชน์ในทางที่ถูกที่ควร โดยเอาศีลห้าเป็นหลักประกันความปลอดภัย เมื่อเราปฏิบัติจนคล่องตัวชำนิชำนาญ เราจะรู้สึกว่าเบาสบาย จะรู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะงดเว้นสิ่งใดๆแต่เพราะอาศัยความคล่องตัวอันนั้นจิตของเราจะงดเว้นเองโดยอัตโนมัติ เมื่อเรามีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ แม้เราจะทำสมาธิภาวนายังไม่เป็น ก็ได้ชื่อว่าตัดบาปตัดกรรม ให้หมดสิ้นไปแล้ว เมื่อเรามีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์กายของเราก็สงบ คือสงบกาดจากการทำบาป วาจาของเราก็สงบคือสงบในการพูดในทางที่เป็นบาป แม้จิตของเรายังคิดที่จะทำบาปแต่เราไม่ละเมิดล่วงเกินศีลห้า บาปกรรมอะไรก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อเรามีคุณงามความดีพอกพูนมากขึ้นมากขึ้น กำลังของศีลมีพลังแก่กล้าขึ้น กายเป็นปกติ วาจาเป็นปกติ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยส่งหนุนให้จิตใจของเราเกิดความเป็นปกติ เมื่อความปกติเริ่มเกิดขึ้นที่ใจของเรา ความคิดจะฆ่าเบียดเบียนข่มเหงรังแก มันก็น้อยลงหรือหมดไปไม่มีเลย เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ประกันความปลอดภัยของเราได้ ว่าเราจะไม่ต้องตกนรก แต่เพื่อที่จะให้จิตของเรามีความมั่นคงต่อการที่จะละบาปกรรมตามกฎของศีลห้า เราจึงจำเป็นจะต้องปฏิบัติสมาธิ เพื่อสร้างพลังจิตให้มีความมั่นคงต่อการที่จะละความบาปนั้นๆ การทำสมาธิ <coughs> ถ้าท่านจะนึกถามในใจว่าการทำสมาธิทำอย่างไร ก็จะได้คำตอบว่าการทำสมาธิคือการทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้ สติมีสิ่งระลึกจะเป็นอะไรก็ได้ ถ้าพระท่านผู้ใดยังภาวนาไม่เป็นหรือไม่เคยภาวนาเลย ถ้าจะตั้งใจปฏิบัติสมาธิด้วยความจริงใจ แม้แต่เพียงท่องพุทโธเอาไว้ทุกขณะจิตทุกลมหายใจ แม้ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มธรรม เราท่องพุทโธไว้ได้ตลอดเวลา การท่องพุทโธเนี่ยท่องเหมือนกับเราท่องเล่นๆ ไม่ต้องการผลตอบแทนใดๆ แต่เราท่องไม่หยุด และเราก็ไม่บังคับจิตให้เกิดมีสมาธิ เป็นแต่เพียงตั้งสติกำหนดจิตท่องพุทโธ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 เอาไว้ตลอดเวลา ท่องอย่างนกแก้วนกขุนทองไปก่อน แม้ว่าใครจะว่าเราปฏิบัติไม่รู้เหตุรู้ผลก็ตาม ถ้าหากว่าเราท่องต่อเนื่องกันทุกขณะจิตทุกลมหายใจที่เราตื่นอยู่ เมื่อเราท่องไม่หยุด สมาธิคือจิตสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน จะบังเกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติผู้ท่องพุทโธ อย่างคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นในขณะที่เราปฏิบัติ นอกจากการท่องพุทโธก็ยังมีสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอ เมื่อใครจะท่องบทใดก็ให้ตั้งใจท่องต่อเนื่องกันไม่ขาดสาย สัมมาอรหังยุบหนอพองหนอยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มธรรม เราสามารถที่จะท่องได้ตลอดเวลา แต่ในขณะใดที่เราจะต้องพูด เมื่อพูดก็ให้มีสติรู้อยู่ที่คำพูด เมื่อคิดก็ให้มีสติรู้อยู่ที่ความคิด การทำการพูดการคิดให้มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าเราไม่ถนัด ในการที่จะมาท่องบริกรรมภาวนาดังที่กล่าวแล้ว เราสามารถที่จะกำหนดสติรู้จิตของเราเฉยอยู่ ถ้าจิตของเรานิ่งเฉยเป็นชั่วโมงเราปล่อยให้เฉย แต่ถ้าหากว่าจิตเกิดความคิดขึ้นมาเราปล่อยให้คิด แต่ให้มีสติกำหนดตามรู้ความคิดเรื่อยไป ถ้าจิตของเรายังไม่มีพลังงานเพียงพอ เมื่อคิดขึ้นมาแล้วเรากำหนดรู้จิตจะหยุดคิดทันที เมื่อจิตหยุดนิ่งก็ปล่อยให้นิ่ง ถ้าคิดปล่อยให้คิด เราเอาสติตัวเดียวเท่านั้น เป็นเครื่องกำหนดรู้ ความนิ่งและความคิด ถ้าว่าท่านผู้ใดทำความรู้สึกให้รู้อยู่ในที เหมือนกับเราไม่ได้ตั้งใจจะดูจะรู้ แต่เอาความรู้อยู่โดยธรรมชาติของจิตนั้นรู้เรื่อยไป ถ้าทำได้อย่างนี้เผื่อว่าสมาธิกำลังจะเริ่ม แล้วสมาธิจะไม่ถอน แต่ถ้าจิตแสดงอาการสงบลงไปบ้าง เราเอาความตั้งใจของเราเข้าไปแทรกสมาธิจะถอนทันที อันนี้เป็นวิธีการปฏิบัติสมาธิ โดยที่ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ทุกโอกาส แม้เวลาเราทำงานทำการ เวลาเราสอนนักเรียน เราก็เอาสติตัวเดียวเท่านั้นกำหนดรู้สิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันตลอดเวลา อาตมาขอยืนยันกับท่านทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายที่เรียนจบสูงๆมาแล้วเคยปฏิบัติสมาธิมาแล้วทั้งนั้น แต่ท่านเองท่านก็ไม่รู้สึกตัวว่าได้ปฏิบัติสมาธิ เพราะความไม่เข้าใจ หรือไม่ก็ได้ยินได้ฟังวิธีการปฏิบัติสมาธิอยู่ในวงแคบเกินไป แต่ความจริงนั้น เราทำเราพูดเราคิด ด้วยความมีสติสัมปชัญญะ รอบคอบอยู่ในขณะที่ทำที่พูดที่คิด นั่นคือการปฏิบัติสมาธิ ที่ยืนยันว่าท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติสมาธิมาแล้ว เพราะเวลาท่านวิจัยงานของท่าน ท่านใช้ความคิดวกไปเวียนมา ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ ในขณะนั้นท่านกำลังเริ่มปฏิบัติสมาธิ พอคิดไปคิดมาเรารู้สึกเคลิ้มเคลิ้มหรือเผลอเผลอไปนิดหนึ่งจิตว่างลง สิ่งที่เราต้องการรู้มันผุดโผล่ขึ้นมา นั่นคือปัญญาในสมาธิ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติสมาธิอย่าไปยึดหลักและวิธีการมากเกินไป แบบและวิธีการที่ท่านบัญญัติเอาไว้ในหมวดกรรมฐาน40ก็ดี หรือการเจริญวิปัสสนาพิจารณารูปนาม ธาตุขันธ์อายตนะก็ดี อันนั้นมันเป็นแต่เพียงวิธีการ เป็นวิธีการที่ท่านเขียนเป็นแบบอย่างเอาไว้เท่านั้นเอง แต่เมื่อใครจะตั้งใจปฏิบัติสมาธิอย่างเอาจริงเอาจัง เราอาจจะไม่ไปยึดหลักในคัมภีร์ก็ได้ เราอาจจะบริกรรมภาวนาอย่างอื่นก็ได้ เช่นอย่างเราจะค้นคิดพิจารณา ตามตำราท่านให้พิจารณาธาตุขันธ์อายตนะ แต่เราจะเอาวิชาการที่เราเรียนจบมาทางโลก มาเป็นอารมณ์พิจารณาก็ได้ เพราะการทำสมาธิคือทำจิตให้มีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก เมื่อจิตมีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก ธรรมชาติของจิตจะต้องเพิ่มพลังงานมากขึ้นทุกที พลังงานตัวที่สำคัญก็คือจะทำให้เรามีสติดีเข้มแข็งและว่องไวขึ้น แม้ว่าจิตจะยังไม่สงบเป็นสมาธิได้ญาณได้ฌานใดๆก็ดีแล้วจะทำให้เกิดสมาธิเมื่อภายหลัง จิตของเราจะมั่นคงต่อการประพฤติปฏิบัติอย่างไม่ลดละ สมาธิอันใด ที่เราปฏิบัติแล้ว มันรู้สึกเบื่องานเบื่อการ อยากจะโกนหัวไปบวชอย่าเพิ่งไปเชื่อมัน ผู้ที่ปฏิบัติสมาธิได้ดีแล้วเนี่ย จะต้องมีความรักความเคารพ บูชา ในบิดามารดาปู่ย่าตายาย ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ จะเกิดมีจิตเมตตาปราณีต่อผู้น้อยเป็นอย่างดี สามีภรรยาอยู่ร่วมกัน เมื่อก่อนอาจจะเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆแต่เมื่อมาปฏิบัติสมาธิได้ดีแล้ว การทะเลาะเบาะแว้งเหล่านั้นก็จะหายไปเอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตของคนเรานี่เป็นอยู่ด้วยพลังของสมาธิ ผู้ที่ทำอะไรจับจดจับโน่นวางนี่ไม่เอาจริงเอาจังคือคนขาดสมาธิ แต่ว่าท่านผู้ใดทำอะไร อาศัยสัจจะความจริงใจประพฤติสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้มีสมาธิที่มั่นคง แม้จะยังไม่ถึงสมาธิขนาดได้ ญาณได้ฌานอะไรก็ตาม ก่อนที่จะจบนี้ จะขอนำเรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่กันฟังพอเป็นคติเตือนใจ ท่านเคยคิดไหมว่า พระพุทธเจ้าเจริญกรรมฐาน ปฏิบัติสมาธิภาวนา เอาอะไรเป็นอารมณ์จิตในการภาวนา สมัยพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดคำว่าพุทโธก็ไม่มี สัมมาอรหังก็ไม่มี ยุบหนอพองหนอก็ไม่มี ถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่าน เอาอะไรเป็นหลักเป็นอารมณ์ในการปฏิบัติสมาธิ เราจะได้คำตอบว่าพระพุทธเจ้าอาศัยอารมณ์สองอย่าง หนึ่งอารมณ์ทางกายได้แก่ลมหายใจเข้าหายใจออก สองอารมณ์ทางจิตคือความคิด ซึ่งมันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ และพระองค์จะเริ่มต้นด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจ การกำหนดรู้ลมหายใจของพระองค์ เพียงแต่ว่ามีพระสติ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเฉยอยู่เท่านั้นเอง ไม่ได้นึกว่าลมหายใจสั้นลมหายใจยาวลมหายใจหยาบลมหายใจละเอียด แล้วก็ไม่ได้บังคับจิตให้เกิดมีความสงบ แล้วก็ไม่ได้แต่งลมหายใจให้หยาบให้ละเอียด เพียงแต่มีพระสติกำหนดรู้ลมหายใจอยู่อย่างเดียวเท่านั้น ทีนี้ในช่วงใดจิตของพระองค์เกิดว่างลงพระองค์ปล่อยให้ว่าง ช่วงใดจิตของพระองค์เกิดความคิดพระองค์ปล่อยให้คิด พระองค์ให้จิตของพระองค์เดินอยู่ที่ลมหายใจความคิดความว่าง ลมหายใจความคิดความว่าง ให้เดินอยู่ในสามจังหวะ ทีนี้ธรรมชาติของจิตเนี่ย ถ้าเวลาอยู่ว่างๆ จิตกับกายยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ต้องรู้ลมหายใจเองโดยอัตโนมัติ ทีนี้ในเมื่อว่างอยู่สักพักหนึ่งก็จะเกิดความคิดขึ้นมา คือคิดขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ พระองค์ปฏิบัติโดยอาศัยหลักดังที่กล่าว ที่แรกจิตของพระองค์ก็เดินอยู่ที่ลมหายใจความคิดความว่างลมหายใจความคิดความว่าง อยู่ในสามจังหวะนี้ แล้วในที่สุดจิตของพระองค์ก็มาจับลมหายใจอย่างเหนียวแน่น ยึดลมหายใจเป็นอารมณ์ ลมหายใจกับสติและความรู้สึกทางจิตไม่ได้พรากจากกัน จนกระทั่งลมหายใจ ละเอียดละเอียดลงไปตามขั้นตอนแห่งความสงบของจิต ในระยะต้นๆถ้าพระองค์กลัวว่าจิตของพระองค์จะเลยเถิด พอลมหายใจแผ่วเบาลงไปเบาลงไปเบาลงไป พระองค์ก็มานึกว่าลมหายใจยังอยู่ จิตก็หยาบขึ้นมานิดหน่อย <coughs> แล้วก็ปรากฏเห็นลมหายใจอย่างชัดแจ้ง ในที่สุดจิตของพระองค์สงบละเอียด วิ่งตามลมหายใจเข้าไปข้างในกาย ไปสงบนิ่งอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย แต่ว่าเปล่งรัศมีออกมารอบกาย ทำให้พระองค์มองเห็นร่างกายเหมือนแก้วโปร่ง มองเห็นอวัยวะภายใน กายทั่วหมดในขณะจิตเดียว ทั้งอวัยวะภายนอกด้วยในขณะจิตเดียว จะมองเห็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกม้ามหัวใจตับปอดผังผืด ครบอาการ32ซึ่งในขณะนั้น จิตของพระองค์สงบนิ่ง แล้วรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง